เลิกแคร์บุคคลประเภทนี้แล้วชีวิตของคุณจะมีความสุข วันนี้ถ้าคุณอยากที่จะมีชีวิตที่มีความสุข คุณจะต้องเลิกแคร์คนประเภทนี้ได้แล้วนะคะทุกคนเนาะ ประเภทไหนล่ะ Krukahkai ก็นี่ประเภทคนที่เขาไม่เคยสนใจคุณเลย แล้วเขาไม่เคยแคร์ความรู้สึกของคุณเลยเนาะ ต่อให้วันนี้เราจะทำดีกับคนประเภทนี้แค่ไหนอะ แต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าของเรา เขาไม่เคยชอบเราเลย เขาไม่เคยมีอะไรดีๆกับเราเลยอะ ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน เขาก็ว่าคุณไม่ดีอยู่ดีอะเนาะ ใช่ไหม ฉะนั้นอย่าไปแคร์ค่ะทุกคน อย่าไปแคร์คนที่เขาไม่ชอบคุณอะ ทำยังไงทำดีให้ตาย เขาก็ไม่ชอบเราอยู่ดีค่ะทุกคน วันนี้สิ่งที่เราเองที่จะต้องแคร์ก็คือหัวใจของเราค่ะทุกคน ตัวของเราค่ะ อย่าเอาพลังงานของเราไปผูกติดไว้กับใคร ความสุขของเราอยู่ที่ตัวเรา แล้วคนที่ไม่ชอบเราก็คือปล่อยผ่านค่ะทุกคน ไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับอะไรกับเขา ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน คนที่เขาไม่ชอบเรา เขาก็จะว่าเราไม่ดีอยู่ดีค่ะทุกคน ฉะนั้นอย่าเอาพลังงานไปเสี่ยงกับคนพวกนี้ค่ะทุกคน มันไม่มี มันเขาเรียกอะไร เขาไม่ได้เห็นคุณค่าของเราอะเนาะ ฉะนั้นเราเอาพลังงานของเรากลับมาอยู่ที่ตัวเราเองค่ะทุกคน สิ่งที่เราควรแคร์ที่สุดก็คือหัวใจของเราเองค่ะทุกคน สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขก็คือตัวเราเอง ใครไม่รักเราไม่สนใจเราก็ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปสนใจเขาค่ะ เอาตัวเองกลับมาค่ะทุกคน เอาตัวเองกลับมาโฟกัสที่ตัวเอง มาทำตัวเองให้มีความสุข มาทำตัวเองให้มีพลังงานด้านดีๆ ทำตัวเองให้มีแบบมีชีวิตชีวา แต่งตัวทำตัวเองให้สวยๆ ดูแลสุขภาพจิต สุขภาพกาย สุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรง เชื่อเถอะว่าสิ่งที่ดีๆจะตามเรามาแน่นอน วันนี้ใครไม่เห็นค่าของเราก็ปล่อยผ่าน ไม่ต้องไปยุ่ง ไม่ต้องไปสนใจเนาะ วันนี้เราเอาตัวเองเป็นหลักค่ะทุกคน เราเป็นจุดศูนย์รวมของเราทุกสิ่งทุกอย่าง โฟกัสที่ตัวเองค่ะทุกคน ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Krukahkai นะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย